สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางดาวโจนส์นะครับ ประจำค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับ สำหรับดาวโจนส์ก็เจาะทั้งสองวันเนาะ ก็ลุ้นกันต่อครับวันที่สามว่าจะเป็นเช่นไรครับ มาฟังวิเคราะห์คร่าวๆครับ วิเคราะห์มาวันนี้ง่วงนอนครับ ดาวโจนส์เปิดที่ ศูนย์แปดสองศูนย์เก้า นะครับ ก็คือพี่น้อง สิบ แต้มครับ ซึ่งจากสถิติดาวโจนส์ปิด สิบ แต้ม เปิด สิบ แต้ม ปิด สิบ แต้มก็โอกาสเป็นไปได้สูงมากครับ ยังไงฟังผมเสร็จทั้งคลิปแล้วก็ลองพิจารณาดูเนาะว่าจะตามหรือไม่ตามครับ ก็สุดท้ายขึ้นอยู่กับท่านแล้วกันครับ ดาวโจนส์ค่ำคืนนี้ค่ำคืนนี้ คู่ สิบ แต้มบนล่างสวยครับ จับตามตารางถ้าปิดบวกคู่ สิบ แต้มจะมาคู่กันบนล่าง สิบ แต้มคืออะไรผมผมคงไม่บอกเฟอทุกคลิปนะครับ ผมผมทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้ว ผมทำคลิปไว้ตั้งนานนะใครอยากจะรู้เลขสิบแต้มเลขคืออะไร ลองไปหาดูเอาแล้วกันนะครับ สิบ แต้ม เปิด สิบ แต้มปิด สิบ แต้มไหม โอกาสเป็นไปได้สูงมากครับ และอย่างเมื่อวานนี้เบิ้ล เอ้ย เมื่อวานจีน เอ้ย ไปใหญ่แล้ว เมื่อวานดาวง่วง <laughs> เมื่อวานดาวโจนส์เบิ้ล นี้บ่ายเบิ้ลครับ วันนี้นี่บ่ายเบิ้ลดาวโจนส์จะกลับมาเบิ้ลอีกไหม นี่ก็เป็นอีกตัวแปรนึงนะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ วันนี้เด่นสุดหกครับ ผมมองจากเบื้องต้นอันนี้เป็นกลุ่มเลขคู่ครับ ซึ่งขาด สี่หกหกสี่ ครับ คืนนี้ดาวโจนส์เม็ดเดียว สี่หกหกสี่ นะครับ สี่หกหกสี่ จับตามตารางดูได้แล้วคือ หก สี่ หกสี่เก้าหนึ่ง หกสี่เก้าหนึ่ง แล้วก็ สี่หกเจ็ดสาม สี่หกเจ็ดสาม แล้วก็ แปดหกหนึ่งสาม ตามลาวัฒนาไหม <laughs> ครับ อันนี้ อ๋อ สี่หกซ้ำกันแล้วนะ อันนี้หกหาง ห้าหางครับ อันนี้มีห้าหาง วันนี้จะมีหกหางครึ่งครับ ร้อย ผมเอาตัวเลขเหลือของกลุ่มเลขคู่มาร้อยสี่ครับ มาสี่ สี่หกหกสี่ ผมว่าโอกาสมาเป็นไปได้ครับ ร้อยมาสี่ นะ แล้วก็อีกคู่ที่ชอบคือ ห้าศูนย์เจ็ดเจ็ด อันนี้แถมไปครับ ถ้าคุณไม่สนใจคุณก็เล่นแค่ห้าศูนย์นะครับ ห้าศูนย์ก็แล้วแต่คุณ แต่ผมชอบแถม เนี้ยดูเหมือนเยอะ ดูว่าทำไมทั้งสี่จับทั้งสี่คู่ แต่อย่าลืมครับ มันซ้ำกัน สี่หกหกสี่ หนึ่งหาง ห้าหาง หกหาง หกหางครึ่งครับ หกหางครึ่ง ก็ประมาณนี้ครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ จะพูดต่อก็ไม่ไหวแล้วง่วงนอนครับ และที่สังเกตดูดาวโจนส์ปิดล่าง สี่แต้ม สองวันและวันจันทร์หนึ่งสาม เมื่อวานเจ็ดเจ็ด หนึ่งแต้ม ไอ้สี่แต้มสี่แต้มวันนี้ถ้าชนกันที่ แปดหกหนึ่งสามกับห้าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดแต่ผมชอบสิบแต้มมากกว่าครับผมว่าโอกาสปิดสิบแต้มบนล่างวันนี้โอกาสเป็นไปได้ครับทุกอย่างเป็นการคำนวณจากสถิติครับคำนวณเสร็จคำนวณไปคำนวณมาก็ต้องเลือกดูครับเลือกเลขชอบเลขไม่ชอบอีกนะครับนะชอบเนี้ยไอชุดไอพวกเนี้ยคือเลขที่ชอบแล้วนะครับเลขมีทั้งหมดร้อยตัว แนะนำอยู่หกเจ็ดตัวห้าหกเจ็ดตัว จะเล่นหรือไม่เล่นก็ขึ้นอยู่กับท่านแล้วกันครับราตรีสวัสดิ์ครับเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับผม